ก๋วยเตี๋ยวไหมจ้าก๋วยเตี๋ยวจ้า
น้องๆ
เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาบะหมี่หมูแดงสองถุงจ้ะ
ได้จ้ะ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้าง ขายดีไหม
ก็เรื่อยๆจ้ะพี่
แต่จะว่าไปอ่ะวันนี้ก็ร้อนเนาะฝนก็ตกตกหยุดหยุด
ก็เพราะแบบนี้แหละพี่ฉันเลยอยากหาที่ทางให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งแต่หายังไงก็ยังไม่ถูกใจมีแต่ที่แพงๆแถวเนี้ยไม่มีหรอกจ้าฉันดูหมดแล้ว
อืมยังไงฉันก็เอาใจช่วยนะ ถ้าได้ที่ใหม่อ่ะก็บอกด้วย เดี๋ยวตามไปอุดหนุน
ได้จ้ะ นี่จ้ะได้แล้วแถมให้พิเศษเลยนะเนี่ยสำหรับลูกค้าประจำ
ขอบใจจ้า อร่อย แถมแม่ค้ายังใจดีอีก
ทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้เนี่ย โหสามพันเองเหรอ ทำไมให้เช่าถูกจัง น่าจะที่นี่แหละ ว่าไปแล้วแถวนี้ก็ดูดีอยู่นะเนี่ย สวัสดีค่ะ โทรมาติดต่อตึกว่างให้เช่าอะค่ะ
ห้องเช่า ตึกแถวอะนะ
อ๋อ ใช่ค่ะ พอดีว่าสนใจ
เดือนละสามพันถ้าจะเอาก็จ่ายค่ามัดจำล่วงหน้ามาเลยหกพันบาท
ค่ะแล้ว
ทำสัญญาพรุ่งนี้เลยไหม
อ๋อ ได้ค่ะ
โอเค
ทำไมวางซะไวเลยอะ อะไรวะ แต่ก็ดีนะราคาถูกดี แถมไม่ไกลจากลูกค้าเก่าๆด้วย
เอ้าอีฟไปจ่ายตลาดมาเหรอจ๊ะ
จ้า แล้วนี่จะไปไหนเหรอ
ว่าจะไปซื้อผลไม้ที่ตลาดหน่อยอะจ้ะแต่ช่วงนี้ไม่เห็นขับรถตระเวนขายก๋วยเตี๋ยวเลยนะ รอตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
ขอโทษทีนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังจะเปิดร้านใหม่อ่ะ อยู่ท้ายซอยนี่เอง ตึกแถวสีเหลือง
ฮะ ตึกสีเหลืองอะเหรอ
ๆใช่จ้ะ มีอะไรเหรอจ๊ะ
หืมที่ตรงนั้นน่ะแรงมากเลยนะใครมาเช่าขายอะก็ไปไม่รอดสักคนเจ๊งมาตั้งหลายรายแล้ว
นี่กำลังจะบอกฉันว่า เจ้าที่หรือว่า
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันว่าหาที่หรือทำเลใหม่ก็ได้
แต่มันทำสัญญาไปแล้วนะสิ จ่ายค่ามัดจำไปแล้วด้วยอ่ะ
แต่มันก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งไม่ต้องคิดมากหรอก
จ้ะ ขอให้กิจการของฉันราบรื่น ขายดีๆ มีเงินทองไหลมาเทมาด้วยเถิด แต่ทุกอย่างมันต้องออกมาดีอีฟ เชื่อสิ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
อืมเอาเส้นเล็กต้มยำค่ะ กินที่นี่นะคะ ต้องอย่างนี้สิ
ทำไมมันเงียบอย่างนี้เนี่ย อย่างกับป่าช้า ตอนแรกก็เหมือนจะมีลูกค้าอยู่หรอก แต่ดูตอนนี้สิ หืม ได้น้อยกว่าเก่าอีกอะ เป็นอย่างนี้ตายแน่เลย หรือมันจะจริงอย่างที่เขาพูดกัน คงไม่มีอะไรหรอก หรือว่าเราต้องทำโปรโมชั่นเปิดร้าน
เอ๊ะโอเอ๊ะพ่อขอแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งนะลูก
อาม
อีฟ นี่ร้านอีฟเหรอ เพิ่งรู้นะว่าเปิดร้านแบบนี้แล้ว
อืม แล้วมากินข้าวเหรอ
ใช่ แต่ไม่กินเลยดีกว่า
อาม คืออีฟขออุ้มลูกหน่อยได้ไหม อีฟไม่ได้เจอลูกนานแล้วอ่ะ
ไม่ดีกว่านะอีฟ
งั้นขอแค่คุยกับลูกก็ได้อ่ะ แม่คิดถึงลูกมากๆเลยนะ เดี๋ยวไว้แม่จะไปหานะ
ไม่ต้องทำเป็นห่วงลูกหรอก อามดูแลลูกได้ งั้นอามกับลูกไปก่อนนะ
เป็นไรเหรออีฟทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ แล้ว คนเมื่อกี้ใครอ่ะ
ผัวเก่าอ่ะ
ฮะ ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ก็ อุ๊ย ตายแล้ว สายแล้วทำยังไงเนี่ย ไม่น่ากินยันหว่างเลยเนี่ย
เป็นอะไรมาเนี่ยโดนหัวหน้าด่ามาอีกแล้วดิ
อืม แต่วันนี้ แย่กว่านั้นอีกอะ
ทำไมอ่ะ
ก็ อีฟโดนไล่ออกอะดิ
ฮะ ได้ไงอ่ะ
ก็ โดนที่มาสายแล้วก็ลางานไม่ได้บอกล่วงหน้า
จนได้นะอีฟนี่มันกี่ครั้งแล้วที่อีฟออกไปกินเหล้ากับเพื่อนจนมันเสียการเสียงานอ่ะ
ขอโทษ อีฟจะไม่ทำแล้ว
มาคิดได้ตอนนี้มันทันไหมล่ะ อืมหลับนะ
เฮ้ยมีใครอยู่ไหม
ใครมาตะโกนอะไรหน้าบ้านวะ มีอะไรเหรอครับ
ก็เมียพี่อ่ะ
นี่มันอะไรกันนะอีฟงานก็ไม่มีทำแล้วยังไปยืมเงินชาวบ้านเขาอีกนะจนเขามาตามถึงบ้านเนี่ย อามถามจริงๆเถอะนะ ที่ยืมเข้ามาเนี่ยเอาไปทำอะไร
ก็ ไปกับนุ่นมา
อีกแล้วเหรอ แล้วยืมไปกี่เจ้าแล้ววะ อามตามใช้หนี้ให้ไม่ไหวหรอกนะ อามพอละ อยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยนะ
อาม นี่อามจะทำอะไรอ่ะ อามอามจะไปไหน
อามจะไปอยู่กับลูกต่อจากเนี้ย อีฟจะทำอะไรอีฟก็ทำไปเลย
ไม่ไม่ได้สิอาม
ถามจริงเหอะ อยากให้ลูกโตมามีแม่แบบนี้เหรอปล่อย
หลังจากนั้นฉันก็เลยมาเป็นแม่ค้าเนี่ยแหละ พยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น หวังว่าจะได้กลับไปเจอลูกอะ
อืมดีแล้วแหละที่คิดได้อ่ะยังไงก็พยายามต่อไปนะเดี๋ยวเขาก็เห็นใจเองแหละ
โอ๊ย หมดไปอีกวัน
ไม่ต้องกลัวนะ ฉันมาดีไม่ได้มาหลอก
แล้วแล้วพี่เป็นใครอะคะ
ไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร แต่ฉันจะมาบอกวิธีทำให้กิจการของเธอไปได้ดี สนใจไหมล่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แต่เธอต้องทำบุญให้ฉันทุกวันที่สิบสาม
สิบสาม แล้ว ทำไมต้องเป็นวันที่สิบสามอะคะคือวันอื่นไม่ได้เหรอ
มันคือวันที่ฉันตาย แล้วเธอต้องปรับราคาที่ร้านให้ถูกลง เพื่อช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยเหลือคนอื่นเหรอ
ใช่ เพราะมันเป็นสิ่งที่ฉันอยากทำตอนที่ฉันมีชีวิตอยู่
อืม แล้วทำไมพี่ถึงมาช่วยฉันล่ะ เห็นชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า ผีที่เนี่ยเฮี้ยนชอบหลอกคนที่มาเช่าอ่ะ
ฉันเห็นใจเธอเรื่องลูกนะ ฟังเธอบ่นถึงลูกทุกวัน ฉันก็อดสงสารไม่ได้ ฉันก็กำลังจะเป็นแม่ เข้าใจความรู้สึกของเธอดี ฉันเกือบจะได้เห็นหน้าลูกแล้วเชียว ไม่น่าเกิดอุบัติเหตุแบบนั้นเลย เมื่อก่อนฉันก็เป็นแม่ค้าแบบเธอนี่แหละ มาเช่าตึกนี้เพื่อจะขายของเหมือนกัน ใกล้ได้เจอกันแล้วนะไอ้ลูกชาย สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นผีตายทั้งกลมอยู่ที่ตึกนี้ไป
ฉันเสียใจด้วยนะ
ช่างมันเถอะ เรื่องของฉันมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว เธอยังมีเวลา มีโอกาสได้ปรับปรุงตัวนะ อย่าปล่อยให้มันสูญเปล่า ถ้าเธอกลับตัวกลับใจและทำตามที่ฉันบอก ฉันจะเปิดทางให้เธอ ทำให้ร้านของเธอขายดี
ได้ค่ะฉันตกลง ขอให้ผลบุญนี้ส่งไปถึงพี่นะ ห้าสิบไม่ขายหรอก ขายแค่สี่สิบบาทก็พอ รับอะไรดีจ๊ะ
ฉันเอาเส้นเล็กน้ำใสหนึ่งค่ะ
เป็นสองเลยค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวนั่งรอข้างในก่อนได้เลยนะ
อืม อร่อยนะเนี่ย
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สองชามแปดสิบบาทจ้ะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะอร่อยมากเลยค่ะ
ปกติก็ไม่เคยคิดจะมากินร้านนี้เลย แต่ไม่รู้อะไรโดนใจถึงอยากมากิน
ใช่ มันเซาซีไม่หยุดให้วนรถกลับมาเนี่ย ทั้งๆที่ขับผ่านไปโคตรไกลเลย
ก็ถือว่าคุ้มแล้วป่ะ รสชาติอร่อยขนาดนี้อ่ะ
ยังไงก็ขอบคุณนะจ๊ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
แน่นอนค่ะ
โหอีฟเดี๋ยวนี้ขายดีขึ้นเยอะเลยนะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เนี่ยเขาพูดกันปากต่อปากไปทั่วเลยนะว่าก๋วยเตี๋ยวของเราอะอร่อยมาก โอ้แล้วเนี่ยเมื่อเช้าอะตาเอกมาคุยกับฉันด้วยนะว่าที่อาถรรพ์ตรงเนี้ยทำไมไม่ใช่ร้านอีฟร้านเดียวที่ขายได้ แล้วก็บอกกับฉันว่าไม่น่าอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้เฮ้ยดูพูดเข้า
เอาหน่าอย่าไปถือสาคนแก่เลย บางทีเขาอยู่มานานแล้วอาจจะเห็นอะไรมาเยอะก็ได้
แต่ยังไงก็ล้างอาถรรพ์แล้วเนาะดูชาวบ้านสิแห่มากินกันเยอะขนาดนี้
จ้า แล้ววันนี้เอาเหมือนเดิมใช่ไหม เขาไปนั่งก่อนสิเดี๋ยวฉันทำให้
เหมือนเดิม
ที่เรียกมาคุยอะมีอะไรเหรอ
กินข้าวก่อนไหม เดี๋ยวเราค่อยนั่งคุยกัน
อืม มีอะไรก็รีบพูดมาเถอะเดี๋ยวแอมต้องไปรับลูก
คือไม่รู้ว่าอามสังเกตไหม ว่าร้านของอีฟมีคนมากินตลอดเลยอะ
ก็พอรู้อยู่ ร้านก็ดูดีขึ้นนี่ ปรับปรุงเหรอ
ใช่ คืออีฟพยายามปรับปรุงทุกอย่างให้มันดี อยากได้โอกาสอีกครั้งอะเรากลับมาอยู่กันแบบสามคนพ่อแม่ลูกได้ไหม อีฟสัญญานะว่าอีฟจะไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อน จะไม่ติดเพื่อนแล้วก็ไม่เที่ยวกลางคืนด้วย
ก็ได้ อำจะลองให้โอกาสอีฟดูนะ เพราะเห็นถึงความพยายามและความตั้งใจของอีฟ
ขอบคุณมากนะอาม ขอบคุณจริงๆ ของลูกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อีฟ
พี่
ยินดีด้วยนะ ที่ธุรกิจของเธอไปได้ดี
ก็เป็นเพราะพี่นั่นแหละ ถ้าฉันไม่ได้พี่ช่วยนะ ป่านนี้คงนอนร้องไห้ไปแล้ว
และพี่ก็ดีใจด้วยนะ ที่ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้ง รักษาไว้ให้ดีล่ะ
ค่ะ ฉันจะพยายามให้ดีขึ้นทุกวันเลย
ดีแล้ว วันนี้ที่ฉันมา ฉันตั้งใจจะมาลา ฉันต้องไปแล้ว หลังจากนี้ก็ดูแลตัวเองให้ดี
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ
เป็นไรอะอีฟนั่งยิ้มคนเดียว
อ๋อ เปล่า อ้าม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปวัดกันนะ อยากทำบุญอะ
วันนี้มาทำบุญให้ใครเหรออีฟ
ว่าเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละ ร้านจะได้ขายดีๆ ขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างเลย มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าพี่จริงๆ